ตะลึง เจ้าทอง แมววัดสุดดุที่ใครๆก็กลัว มันเพียงแค่หรี่ตามองด้วยสายตาที่แข็งกร้าว แต่ยามค่ำคืนที่เงียบสงัด ดวงตาของมันกลับเรืองแสงสีฟ้าอ่อนราวกับดวงดาว แสงนั้นไม่ได้ส่องสว่างเพียงเพื่อนำทาง แต่เพื่อขับไล่เหล่าวิญญาณร้ายที่คอยคุกคามวัดวาอาราม หลวงพี่รูปหนึ่งแอบสังเกตเห็นความผิดปกติอยู่บ่อยครั้ง เห็นเงาลึกลับวนเวียนใกล้เจดีย์แต่ก็ไม่เคยมีอะไรร้ายแรงเกิดขึ้น วันหนึ่ง ขณะที่แสงจันทร์สาดส่อง มีเงาดำทะมึนพุ่งตรงเข้ามายังพระอุโบสถ เจ้าทองไม่รอช้า มันยืนเผชิญหน้า ดวงตาฉายแสงสีฟ้าเข้มขึ้นเรื่อยๆ เงาวิญญาณชะงักงันก่อนจะสลายหายไปอย่างไร้ร่องรอย รุ่งเช้า ชาวบ้านยังคงเล่าลือถึงความดุของเจ้าทอง แต่เบื้องหลังดวงตาที่ใครว่าร้ายนั้น คือผู้พิทักษ์ที่แท้จริง ผู้ปกป้องวัดจากภัยที่มองไม่เห็นอย่างกล้าหาญ แม้จะไม่มีใครร่วงรู้ถึงพลังศักดิ์สิทธิ์นี้เลยก็ตาม